เลยบอกได้แต่ว่าโอ้สังขาร เป็นไปตามกรรมสิทธิ์ของ5อ คืออนิจจังความไม่เที่ยง อทุวังความไม่ยั่งยืน อวสังความไม่เป็นอื่น อนิมิตตังความไม่มีเครื่องหมาย อนัตตาความไม่เป็นไปตามอำนาจ เมื่อรู้ว่าชีวิตจะต้องเป็นไปตามนั้น ควรเจริญมรณสติกรรมฐาน คือการนึกถึงความตายเป็นอารมณ์อยู่เสมอ เมื่อเราเจอกับความตายแล้ว จะทำใจได้ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา เมื่อเรารู้ว่าชีวิตจะต้องเป็นไปตามที่ได้อธิบายมา ในฐานะที่เราท่านทั้งหลายเกิดมาชาติหนึ่ง ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา เชื่อว่าเราทุกคนทุกท่านมาดีแล้ว คนที่มาดีนั้นเพราะอะไร เพราะว่ามีบุญ และเมื่อมาดีเพราะมีบุญแล้ว ก็ควรที่จะอยู่ดีให้มีคุณ เมื่ออยู่ดีมีคุณแล้ว ก็จะบันดาลให้เราไปดีเพราะมีทุน อาตมาจึงกล่าวได้เต็มปากเต็มคำว่า มาดีเพราะมีบุญ อยู่ดีอย่างมีคุณ แล้วจะไปดีเพราะมีทุน คุณพ่อชัชวาลวัฒนกูล ท่านก็มีคุณสมบัติ ดังที่ได้สรุปมา คือท่านมาดีเพราะมีบุญ ด้วยอำนาจของบุพเพกตบุญญาตา ด้วยอำนาจบุญเก่ากุศลก่อน ที่เรียกว่าบุญนำพาวาสนานำส่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณพ่อ ได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา เป็นอุบาสกดำรงมั่นในพระรัตนตรัย ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธ